ถ้าผู้ชายนอกใจควรทำไง เลือกก่อน คุณเลือกได้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเขานอกใจนี่ แต่ถ้าเดี๋ยวนะครูไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้คือเขานอกใจแปลว่าเขาผิดเขาเลวเขาชั่วเขาไม่ใช่นะเพราะบางทีมันเป็นปัญหามาจากเราเหมือนกันครับด่าพ่อแม่เขาเงี้ยด่าญาติพี่น้องเขาเงี้ยนะครับตบตีต่างๆพวกเนี้ยนะครับ อยู่บ้านไม่ล้างถ้วยล้างจานข้าวปลาอาหารไม่ได้เตรียมนอนดูแต่โทรทัศน์อย่างเดียวนอนดูแต่ TikTok อย่างเดียวนอนเล่นแต่ Facebook อย่างเดียวมันก็สมควรนอกใจบางเคสนะครูไม่ได้ว่าเรานะบางเคสนะครับบางเคส อันเนี้ยมันก็สมควรแล้วใช่ไหมเพราะงั้นสิ่งที่ครูจะให้คำแนะนำคือถ้าแฟนนอกใจ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง เช็คก่อนก็คือ คุณต้องการตัดออกไปเลยไหมหรือคุณต้องการเอากลับมา บางคนก็รับได้บางคนก็รับไม่ได้คราวนี้ คุณต้องเลือกมาก่อนไงว่าต้องการเอากลับมาหรือต้องการตัดออกไปใช่ไหมเลือกไหมครูคมก่อนครับครูจัดการได้ไม่ถูกครับนะ